เช้ามื้อนี้คุณแม่ก็ตื่นแต่ตี 5 คือเก่า ก็ลุกมาปั๊มนมคือเก่าค่ะ วันนี้ก็ได้ 14 ออนซ์จุกๆ ค่ะ รอบนี้หลายคนก็ถามแม่ ตอนนี้แม่ปั๊มนมมื้อละจักรอบ แล้วบัดนี้ได้รอบละจักออนซ์ แล้วดินแดนยังกินนมแม่อยู่บ่ ตอนนี้ดินแดนจักเดือนแล้ว มาตอบทีละคำถาม บัดนี้คำถามใดก่อนเกาะนั่น เว้าไปว่าหั้นก็ลืมเดี๋ยวนี้ <laughs> ตอนนี้ฉันก็ปั๊มนม 3 รอบต่อวันแล้ว แต่ละรอบฉันก็ได้อยู่ประมาณ 12 ถึง 14 ออนซ์ รวมกัน 3 รอบก็สิประมาณเกือบ 30 กว่าออนซ์น่ะนะ ตอนนี้นมที่ดินแดนกินก็เป็นนมแม่ 100% เพราะว่าหยังติ ปริมาณเพียงพอให้นางกินจุกๆ เลย นางกินมื้อหนึ่งก็ประมาณ 27 28 ออนซ์นะหญิงเต็มที่ เพราะว่าหยังติ นางกินข้าวหลาย แล้วยามมื้อเว็นเด้อ ห่วงกินข้าวแล้วก็ห่วงเล่นค่ะ กินนมเทื่อละ 5 ถึง 6 ออนซ์หนึ่ง พู้นบัดนี้ไปเตะเอายามมื้อคืน เพิ่นนี่ไปหนักเอา โอ้ย เทื่อละ 8 9 ออนซ์ <laughs> แล้ว ณ ตอนนี้น้องดินแดนก็ได้ 8 เดือนแล้วจ้า เป้าหมายนมแม่ก็เหมือนเดิมจ้า 1 ปีเต็มๆ และนี่ค่ะ ฉันก็ฟ้าวไปทอดปลาทูมาให้ลูกสาวคนโต วันนี้ลูกสาวก็จะเตรียมตัวไปโรงเรียนเหมือนเดิม และนี่หญิงเอ้ย โทรศัพท์ผู้ใดมาวางค้างอยู่นี่ มันก็สิเป็นของผู้ใดไปได้ล่ะ ก็ของคุณนายชมพู่นุชค่ะ เพิ่นเอามาใส่บาตรนำ แล้วก็เอามาวางถิ่มแลงแงงไว้นี่ค่ะ ก็เอามาเปิดเพลงฮีลใจสมัยเก่าของเพิ่นนั่นล่ะ แล้วก็มาวางถิ่มแลงแงงมานี่ หลังจากใส่บาตรแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าในเฮือนเลย หลังจากนั้นเพิ่นก็บอกดิวแม่ลืมโทรศัพท์ว่าซั่นว่า นี่ล่ะความอุจุอาจาของครอบครัวพวกฉัน บ่ได้เป็นแต่ฉันเด้ค่ะ เป็นเบิดเฮือน <laughs> หลังจากนั้นแม่ย่าก็สิมาทำการเด็ดปีกแมงกินูนจ้า แมงกินูนอันนี้ก็เป็นแมงกินูนไข่เด้ ย่าสันเอามา ย่าสันลาวไปอุบลนะ ลาวก็สิไปบ้านแม่ดองลาวเนาะ ได้เทิงแมงกินูนเทิงเห็ดละโงกมาฝากย่าสันนะหญิง เวลาได้อีหยังนะ ย้านแต่พวกฉันบ่ได้กินเด้หญิง หิ้วแต่แล่นแต่แล่นมาฝากตลอด พวกฉันคือกัน เวลาไปไสไปนามาหลังนั่นนู่นนี่เด้อ ก็สิเอาไปให้ย่าสันตลอดเลยเด้ อย่างเช่นนี่ค่ะ บักทุเรียน บักทุเรียนภูเขาไฟ ฉันซื้อมาสองหน่วยแม่นบ่ อีกหน่วยหนึ่งก็สิแบ่งให้ย่าสัน อีกหน่วยหนึ่งก็สิกินครอบครัวเฮานี่ล่ะ เพราะว่าสองพี่น้องนี่นะ ย่าสันกับย่าแสนนี่มักกินบักทุเรียนเป็นชีวิตจิตใจเด้หญิง เพิ่นมักกินกับข้าวแหม แต่ว่าลาวสิบ่มักกินเทื่อเดียวให้มันเบิดเด้หญิง ลาวกินเทื่อละเคิ่งภูกินกับข้าวจังซี่นะ โอ้ย หน่วยหนึ่งลาวกินได้เป็นเคิ่งเดือนค่ะ <laughs> หลังจากนั้นเวลา 7 โมงครึ่งก็ถึงคิวเด็กชายตัวตุ่นกินข้าวครับ และนี่คือจั่งฉันบอกละหญิง ได้ครูใหม่แหมหญิง เวลาเฮาบอกว่าไม่เอาไม่เอา เพิ่นก็สิส่ายหัวโลดเด้ กินข้าวแล้วแล้วมาหาอาบน้ำอาบใน แล้วเบิ่งนี่แม่นหยังนี่ นอนกูจูอยู่นี่ <laughs> สงสัยเมื่อย อันส่งเป็ดส่งสีส้มๆ นี่ส่งผู้ใดฮู้บ่ ส่งพี่มิวมิวค่ะ จะแม่นใส่คือค่ะ เฮ็ดลอกจอกอยู่ <laughs> จากนั้นแม่นบ่ แม่ย่าก็เฮ็ดกับข้าวเช้าแล้วแล้วค่ะ ก็คือจั่งฉันบอกนั่นล่ะ ย่าสันลาวก็ได้เห็ดละโงก แล้วก็ได้แมงจีนูนมาฝากแม่นบ่หญิงเอ้ย แมงจีนูนใหญ่ไข่เต็มท้อง แล้วก็แกงเห็ดละโงกใส่ผักติ้วค่ะ อุ้ยแซ่บบักคัก ขมอำลำ โอ้ บ่แม่นขม ส้มค่ะ เห็ดละโงกมีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกจุ่มๆ โอ้ย อ่อนบักคักนั่น บักคักมาจะค่ำแล้วนับเบิ่ง <laughs> กับข้าวของครอบครัวเฮาในเช้านี้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะ แต่อยากสิบอกว่า โอ้ย มีแต่แนวอีสานบ้านเฮา มีแต่แนวแซ่บๆ ทั้งนั้นเลยเด้อ จากนั้นแม่นบ่ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ ก็มีเขาเจ้ามาเอิ้นใส่เนาะ ยายแสนจะเอาบักแงวบ่ พะนะว่า แม่ย่าเลยว่าบักแงวหวานหรือส้ม อันลาวก็ถามเพราะเป็นพิธีจังซั่นแหละแม่ย่าฉันน่ะ เพราะว่าหยังติ เดี๋ยวลาวก็ย่างไปซิมค่ะ <laughs> ย่างไปซิมแล้วแล้วกลับมาเอาเงินทันทีทันใดค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ มันเป็นบักแงวหวานหญิงเอ้ย ปกติบักแงวมันสิส้มแม่นบ่ แต่ว่าบักแงวอันนี้แหม บักแงวเพิ่นมันหวาน แม่ย่าเลยว่าจั่งใดฮู้บ่ คันแม่นมันส้มเพิ่นก็บ่เอามาขายดอก เพราะว่าอยู่ไสก็มี แต่ว่าอันนี้มันเป็นบักแงวหวาน ปกตินะหญิง แม่ย่าฉันลาวสิบ่มักซื้ออีหยังติปิดติปีอีหยังแบบนี้ง่ายๆ เด้อ หญิง อีหนูดวงแฟนคลับตัวยงของฉันมันมาอีกแล้วเด้ มื้อนั้นมันท้วงฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ คลิปที่ฉันร้องเพลงตอนที่ฉันท้องแหม นางมาท้วงคิ้วฉันจ้า คลิปนี้คิ้วนางตลกแฮงว่าซั่นว่า ฉันก็เลยตอบกลับนางแบบว่าฟีลเพื่อนสาว ฟีลคนที่สนิทกันที่สุดนะ ฉันเลยว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาดีๆ เด้อหนูดวง คิ้วของฉันมันก็ตลกพอๆ กันกับฟันหน้าเธอนั่นล่ะ เธอไปเบิ่งเด้อ กับการ์ตูนเรื่องผจญภัยไดโนเสาร์เพื่อนรักนั่นน่ะ ฉันบอกว่าให้กลับไปเบิ่ง อาโล นั่นล่ะ ฉันเห็นเธอฉันคิดฮอดการ์ตูนเรื่องนี้เลย อย่าว่าเด้อ อย่ามาหาว่าฉันบูบี้ มันเป็นการหยอกของเพื่อนรักเพื่อนสาวกันเด้อ เธอหยอกฉันมาฉันก็หยอกเธอกลับค่ะ วินวินไม่โกง หลังจากนั้นเวลาประมาณช่วงสายๆ ก็ที่เขาเจ้าแบบว่าขุดลอกก้นน้ำประปานั่นละ พอแต่เพิ่นเอาท่อฝังเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเอาซีเมนต์มาปิดกลบให้แบบนี้ละ แม่ย่าฉันก็กำชับนักกำชับหนาเด้หญิง ไปเบิ่งนำเพิ่นเด้อดิว ฉันก็ได้อุ้มลูกกั้งฮ่มไปยืนเบิ่งค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ช่วงบ่าย บัดนี้หลังจากเด็กชายตัวตุ่นนอนแม่นบ่ แม่ก็สิเข้ามาเฮ็ดงานค่ะ หญิงเอ้ย คือใจจังใจสิขาดนี่ล่ะ คันฉันบ่ได้มานั่งไลฟ์สด บ่ได้มาขายของน่ะ ก็คือจังว่านั่นล่ะ เฮ็ดจังใดได้เนาะสู มันเป็นแนวที่เจ้าของถนัด แนวที่ฉันมักแหมหญิงเอ้ย ฉันเพิ่งค้นพบว่าสิ่งนี้ล่ะเป็นสิ่งที่ฉันถนัดแล้วก็ฉันมักที่สุด ถามว่าฉันเมื่อยบ่ บ่ค่ะ บ่มีคำว่าเมื่อยเลย มื้อนี้อยากสิบอกว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮานะ เซ็ตใหญ่ก็ออกแตกแตนอีกแล้วค่ะ ลดกระหน่ำซัมเมอร์เซล ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อ